สวัสดีค่ะทุกคน เย้ วันนี้นะคะ Jiny Journey Italiano บี uno จะมาแบบพิเศษค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะไปฟังการพูดคุยหัวข้อสนทนานะคะ เกี่ยวกับสัญชาติอิตาเลียนสำคัญยังไงสำคัญหรือไม่นะคะทำไมเราสะใภ้นะคะควรที่จะต้องขอสัญชาติอิตาเลียนในฐานะคู่สมรสของชาวอิตาเลียนนะคะ วันนี้พิเศษอีกนะคะ เพราะว่าจินนี่รับหน้าที่เป็นพิธีกรครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง แล้วก็มีสาระความรู้อะไรมาฝากกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย
วันนี้จินนี่ในฐานะหนึ่งในสะใภ้อิตาเลียนค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ได้เข้าร่วมพูดคุยในห้องประชุมนี้นะคะ
กับหัวข้อพี่เบียร์ตอบคำถามสะใภ้อิตาเลียนนะคะ ในกิจกรรมถามตอบคำถามกับเกี่ยวกับสัญชาติอิตาเลียนสำคัญไหมสำคัญอย่างไรนะคะ
พี่เบียร์จันยาที่เรารู้จักกันดีนะคะแอดมินเพจสะใภ้อิตาลีเปเคโนและแอดมินกลุ่มเตรียมเอกสารคนไทยในอิตาลีค่ะพี่ ก็ได้เห็นภาพมากขึ้นนะคะว่าสัญชาติอิตาเลียนสำคัญไหมนะคะในเรื่องทั้งในเรื่องของความเท่าเทียมแล้วก็สิทธิต่างๆที่สามารถเอ่อเป็นหลักประกันในชีวิตของเราได้นะคะ ตอนนี้เราอาจมองภาพไม่เห็นนะคะแต่ในอนาคตค่ะหลักประกันนี้จะช่วยเราได้นะคะถ้าขอแล้วได้ประโยชน์อะไรบ้างอาศัยอยู่ในอิตาลีโดยไม่มีสัญชาติอิตาเลียนได้ไหมคะจะมีผลกระทบอะไรบ้างในการใช้ชีวิตในอิตาลีค่ะพี่เบียร์
บัดนี้พี่ปอขอขอปิดในช่วงของเป็นทางการนะคะ ให้จินนี่ดำเนินการต่อช่วง ช่วงเก็บเก็บตกนะคะค่ะจินนี่เชิญค่ะขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
นี่กับพี่เบียร์นะคะ แล้วก็ผู้ประชุมทุกท่านนะคะสะใภ้อิตาเลียนที่เข้ามาประชุมในวันนี้ก็ขอขอบพระคุณประธานเครือข่ายหญิงไทยในยุโรปนะคะ ที่ให้การสนับสนุนเปิดห้องพูดคุยในวันนี้ แล้วก็ที่สำคัญค่ะสนับสนุนส่งเสริมคุณภาพผู้หญิงไทยที่ย้ายถิ่นมาอยู่ที่ยุโรปด้วยค่ะ ก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ ขอขอบคุณสะใภ้อิตาเลียนทุกคนผู้เข้าประชุมทุกคนนะคะ ที่ให้ความสนใจแล้วก็เข้าร่วมฟังหัวข้อในวันนี้นะคะ